ไงเขาบอกว่าเครื่องสูบน้ำนะครับใช้พลังงานไฟฟ้านะครับสองร้อยห้าสิบวัตต์เราอาจจะเคยได้ยินนะครับเกี่ยวกับพวกเครื่องสูบน้ำนะครับหรือไม่ก็พวกอะไรที่มันเกี่ยวกับพวกพัดลมมอเตอร์หรืออะไรพวกนี้ครับที่มีการหมุนเกี่ยวกับทางกลเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันมีกำลังกำลังของมันนะครับไฟฟ้านะสองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ สามารถสูบน้ำนะครับมวลหกร้อยกิโลกรัมขึ้นจากบ่อลึกสิบเมตรลองคิดตามนะ น้ำเนี่ย หกร้อยกิโลอยู่ที่ก้นบ่อ สูงจากปากบ่อขึ้นมาเนี่ยสิบเมตรบ่อลึก ใช้เวลาสิบนาที นะครับสูบหมดเลยสิบนาทีคือต้องเสียบปลั๊ก ปลั๊กไฟฟ้านะครับเสียบปุ๊บแล้วมอเตอร์ก็จะทำงานแล้วมันจะมีท่อหย่อนลงไปในน้ำใช่ไหมแล้วมันก็จะดูดน้ำขึ้นมาข้างบนนะครับแล้วก็มีความเร็วของน้ำด้วยดูดขึ้นมาแล้วก็ฉีดน้ำออกไปอีก ด้วยอัตราเร็วนะครับสิบเมตรต่อวินาที นะครับแต่ว่าอันนี้เราอาจจะไม่ได้คำนวณแบบลึกซึ้งขนาดประเภท อัตราของไหลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าอันนี้ เรายังพูดถึงพื้นฐานของตัวนี้ก่อน นะครับเพราะไม่งั้นต้องไปคำนวณเรื่องมวลของไหลอะไรแบบชัดเจนเลยนะครับอันนี้แค่ประมาณตัวเลขคร่าวๆก่อนจงหาประสิทธิภาพของเครื่องเครื่องสูบน้ำนี้ว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคถ้างั้นอันดับแรกเราต้องมาดูก่อนว่าถ้าเราจะคิดประสิทธิภาพนะครับจากสูตรเลยนะจากสูตรเลยนะ เขาบอกว่า efficiency นะครับเท่ากับอะไรครับ งานที่เราได้หารด้วยงานที่เราป้อนเข้าไปนะครับแล้วคูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ หน่วยจะไม่มีนะครับจะเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับถ้างั้นอันดับแรกต้องมาดูก่อนว่า งานที่เราได้มีอะไรบ้าง แล้วงานที่เราป้อนเข้าไปในระบบเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับถ้างั้นงานที่เราได้คิดก่อนงานได้ งานที่เราได้มีอะไรบ้างครับ ถ้าหลักๆเลยนะถ้าดูจากรูปนะครับพิจารณารูปขึ้นมาปุ๊บสมมุตินี่บ่อน้ำ นะครับบ่อน้ำบ่อน้ำนี่มันมีน้ำอยู่ข้างในเนี่ยหกร้อยกิโล ร้อยกิโลกรัมนะครับ แล้วปกติเนี่ยถ้าเป็นบ่อน้ำเนี่ยมันจะขุดขุดลงไปในดินใช่ไหมอ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็มีเครื่องสูบน้ำมาตั้งนี่ เครื่องสูบน้ำอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็เสียบปลั๊กตรงนี้มันก็จะมีท่อต่อลงมานี้ต่อลงมาในน้ำเนี่ยหย่อนลงมาในน้ำเนี่ยครับท่อเนี่ยท่อเนี่ยหย่อนลงมาในน้ำ ตรงเนี้ยมันสูงสิบเมตรมันสูงสิบเมตรนะสิบเมตร อ่า แล้วมันก็จะปั๊มน้ำขึ้นมาเนี่ยน้ำก็จะมีแรงดันวิ่งไปในน้ำไปในท่อนี้ด้วยด้วยอัตราเร็วนะครับมีอัตราเร็วด้วยเท่ากับสิบเมตรต่อวินาที นะครับอ่าถ้างั้นตอนนี้ถ้าเราพิจารณาดีๆนะครับมันจะมีพลังงานเกิดขึ้น นะครับสองส่วนคือหนึ่งมวลน้ำก้อนนี้หกร้อยกิโลเนี่ยมันถูกยกสูงขึ้นมาจากพื้นเนี่ยสิบเมตร นะถ้างั้นตัวเนี้ยพี่ได้ก่อนเลยตัวเนี้ยมันต้องมี เอ็ม จี เอช แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือเห็นเลยชัดๆเลยครับมวลน้ำก้อนนี้ทั้งหมดจะมีความเร็ว ในการเคลื่อนที่ไป นะเขาอาจจะไม่ได้บอกนะครับว่าระยะในการเคลื่อนที่เนี่ยทั้งหมดกี่เมตรยังไงอันนี้ไม่ได้พูดแต่เราดูจากตัวนี้ได้เราดูได้ว่ามันมีความเร็วทั้งหมดเท่าไหร่ นะครับถ้างั้นตอนนี้มีงานหรือพลังงานที่เกิดขึ้นกับไอตัวระบบเนี่ยนะครับสองส่วน นะครับถ้างั้นตอนนี้พี่ก็มาพิจารณาก็คือมี เอ็ม จี เอช บวกเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง นะ อันนี้คืองานที่เราได้นะครับเพราะว่าไอ้มวลน้ำก้อนนี้มันถูกยกสูงขึ้นนะครับถูกยกสูงขึ้นสิบเมตรแน่ๆถ้างั้นใส่ลงไปเลยหกร้อยกิโล นะครับ G คือสิบ สูงก็สิบเมตรอ่านี่เสร็จตัวแรก บวกเศษหนึ่งส่วนสองคูณ มวลข้อนี้ก็คือ หกร้อยนะใส่หกร้อยลงไปนะครับ แล้วก็คูณอีกสิบกำลังสอง นะครับ โอเคนะถ้างั้นตรงนี้ก็คิดเลขตัดเลขตามปกติไม่ได้มีอะไรนะครับสามารถคิดเลขได้ตามปกติเอาสองตัดได้สามร้อย สามร้อยข้างหลังนะสิบกำลังสองได้ร้อยคูณกันเข้าไปนะครับแล้วก็ข้างหน้าหกร้อยคูณเข้าไปอีกร้อยหนึ่งนะครับเบ็ดเสร็จแล้วตอนนี้เราได้พลังงานทั้งหมดออกมาอยู่ที่ เก้าหมื่น นะครับ เก้าหมื่น นะ เก้าหมื่น จูล นะ เก้าหมื่น จูลอันนี้คืองานที่เราได้จาก ระบบนี้จากตัวมอเตอร์ตัวนี้ ทีนี้ไปหางานที่ป้อนเข้าไปบ้างทีนี้ไองานที่เราจะป้อนเข้าไปนะครับ นี่ W in บ้าง ไอตัวที่เราป้อนเข้าไปอ่ะเอาตรงๆนะครับคือ ที่มอเตอร์ตัวเนี้ย มันจะต้องเสียบปลั๊กไฟ นี่เสียบปลั๊กไฟเพราะเขาบอกเองมันมีกำลังอยู่ที่สองร้อยห้าสิบวัตต์เป็นกำลังไฟฟ้าด้วย นะครับถ้างั้นไอ้นี่แหละคือสิ่งที่เราป้อนเข้าไปในระบบนี้ ถ้างั้นถ้าในระบบนี้นะครับพูดตรงๆนะดูจากหน่วยมันนะมันให้หน่วยเป็นอะไรวัตต์แหมมันให้หน่วยเป็นกำลังนะครับเป็นวัตต์ เป็นกำลังนะถ้างั้นถ้าเรามาพิจารณากำลังนะครับ กำลังวัตต์เนี่ย P กำลัง มาจากอะไรครับ มาจากจูลก็คืองานนะจูลหารด้วยวินาทีอันนี้พี่เขียนแบบเป็นหน่วยนะครับให้ดูง่ายๆนะครับแต่ถ้าเป็นสูตรเนี่ยมันคือ W หารด้วยเวลา ก็คืองานหารเวลาแต่ถ้ามองเป็นเป็นหน่วยนะคือจูลต่อวินาที นะครับแล้วสิ่งที่พี่ทำก็คือพี่กำลังจะย้ายไอ้ตัวเนี้ยที่เป็นวินาทีเนี่ยขึ้นไปคูณกับกำลังที่เขาให้มา ทำไมพี่ถึงต้องทำแบบนี้เพราะพี่ต้องการหน่วยที่ได้เป็นจูล แน่นี่คือที่มาของสูตรวิธีคิดตัวนี้ก่อนนะคือพี่กำลังจะพิจารณาว่ากำลังไฟฟ้าที่ให้มาเนี่ยเราจะมาคิดยังไงกับงานหรือพลังงานที่เราได้ออกมาถ้างั้นตัวนี้นะครับพี่จะใช้ก็คือกำลังตัวนี้ คูณด้วยเวลา นะครับคูณด้วยเวลาแต่หน่วยต้องเป็นวินาทีเพื่อจะได้ออกมาเป็นงานที่เป็นจูลทำไมต้องคิดงานเป็นจูลสังเกตนะโจทย์ข้อนี้มันให้งานที่ออกมาเป็นจูล ถ้างั้นถ้าหนูเอาจูลกับจูลหารกันเนี่ยหน่วยจะตัดกันทิ้งแล้วคูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่ถ้าโจทย์ข้อนี้หนูยังคาเป็นวัตต์อยู่แล้วหนูเอาสองร้อยห้าสิบไปหารผิดนะครับ มันไม่ใช่วัตต์งานที่ออกมาถ้าหนูจะแปลงเป็นวัตต์เนี่ยหนูต้องคิดจากกำลังก่อน คิดจากงานที่ได้ให้เป็นกำลังก่อนแต่ข้อนี้มันไม่ใช่คือข้อนี้เราได้งานออกมาตรงนี้เป็นจูล นะครับหรือถ้าใครจะแปลงจูลเป็นวัตต์ก่อนก็ได้แล้วไปหารสองร้อยห้าสิบก็ไม่ผิด ความหมายเดียวกันคือหน่วยต้องเหมือนกันนะครับถ้างั้นตอนนี้ถ้าพี่ต้องการคิดแบบนี้พี่ก็จะเอาสองร้อยห้าสิบวัตต์ นะครับคูณได้ใครเขาบอกข้อนี้มาว่าในเวลาที่ให้มาเนี่ย มันคือสิบนาทีเห็นไหมเห็นไหมมันจะให้เลขสิบมาเพื่อต้องการคิดง่ายๆทั้งหมดเลยนะครับถ้างั้นข้อนี้ พี่ก็คูณสิบ แต่สิบตัวนี้มันเป็นนาทีถ้างั้นต้องคูณอีกหกสิบวินาทีเข้าไปอีก นะถ้างั้นถ้าดูจากสูตรนะครับตัวนี้คือกำลังคือ P ส่วนตัวนี้คือ T หรือเวลานั่นเอง นะครับแล้วงานที่พี่ได้จะมีหน่วยเป็นจูล นะครับโอเคนะ อ่ะอันนี้เล่าที่มาให้ฟังนะครับถ้างั้นข้อนี้พี่ก็สามารถตั้งในสูตรนี้ได้ย้อนกลับมาได้แล้วนี่นี่ใช้สูตรนี้ได้แล้ว เพราะทุกอย่างครบหมดแล้ว นะครับถ้างั้นตั้งเลย เอา เก้าหมื่น ประสิทธิภาพนะครับที่พี่ต้องการก็คือ เก้าหมื่น ตั้ง นะครับแล้วก็ยกชุดนี้ไปหารเลยสองร้อยห้าสิบคูณสิบ แล้วก็คูณหกสิบ โอเคไหมแล้วก็คูณตัวนี้ด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป โอเคนะครับถ้างั้นตัดเลขคิดเลขได้เลยไม่มีปัญหาครับคิดตรงไปตรงมาได้เลยคำตอบข้อนี้ที่ออกมานะครับคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คิดเลขให้แล้วนะครับ ถ้างั้น ตัวนี้นะครับก็คือประสิทธิภาพ นะครับ ประสิทธิภาพของตัวมอเตอร์นี้นะครับเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในการสูบน้ำนี้นะครับที่มวลหกร้อยกิโลกรัมให้สูงขึ้นมาสิบเมตรและยังมีความเร็วด้วย นะครับ บางคนถามเอ๊ะ แล้วถ้าโจทย์เปลี่ยนล่ะ เป็นลักษณะที่บ่อน้ำที่สูงขึ้นกว่าเดิมเป็นสิบห้าเมตรอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับก็เป็นไปได้แต่ในความเป็นจริงหนูลองคิดนะครับสมมติมอเตอร์ตัวเดียวกัน หนูติดตั้งเอาไว้ในจุดที่สูงขึ้นกว่าเดิม นะ มันจะต้องใช้พลังงานในการทำให้น้ำก้อนนี้ยกสูงขึ้นอีก ถ้างั้นพลังงานส่วนหนึ่งก็จะถูกแบ่งไปในส่วนของพลังงานศักย์โน้มถ่วง มันอาจจะทำให้ความเร็วของน้ำลดลงก็ได้ แต่มันยังมีจุดสำคัญอยู่ตรงที่ว่าถ้าโจทย์มันหลอกมอเตอร์ตัวมันไม่ใหญ่ แต่ไปไว้ในตึกที่สูงมากๆ สามสิบสี่สิบ ชั้นบางครั้งเนี่ยมันดูดไม่ได้ครับเพราะกำลังวัตต์มันน้อยแรงดูดมันน้อยมันดูดไม่ขึ้น เข้าใจนะต้องคิดก่อนนะคือถ้ามันไม่ขึ้นก็คือคำตอบคือมันไม่ได้ความเร็วมันก็ไม่เกิดอยู่แล้วเพราะน้ำมันไม่สามารถถูกยกขึ้นไปได้ นะครับดังนั้นก็คือ <coughs> ในลักษณะของมอเตอร์เครื่องปั๊มน้ำหรือเครื่องสูบน้ำนะครับในลักษณะของการใช้งานจริงๆนะครับเขายังมีบอกด้วยว่าระดับความสูงที่จะสามารถสูบหรือปั๊มขึ้นไปได้สูงสุดของมันเท่าไหร่ เออมันยังมีประสิทธิภาพทางกำลังของมันอีกนะครับว่ามันสามารถสูบได้สูงสุดเนี่ยกี่เมตรด้วย นะเพราะว่าไอ้ความสูงมันจะมีผลต่อความหนาแน่นโดยตรงอยู่แล้ว นะครับอ่ามันก็จะเกิดผลอยู่แล้วโดยตรงเลยนะมันก็จะเกิดเป็นแรงดันที่สามารถถูกดึงขึ้นไปได้นะครับอันนี้โดยตรงเลยครับจากการคำนวณทางวิทยาศาสตร์ได้ นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งให้ดูนะครับว่าวิธีการหาประสิทธิภาพทางกลอีกรูปแบบหนึ่งมันเป็นยังไงนะครับข้อนี้ก็ฝากไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ